ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนี้นะคะ ก็เป็นวินาทีที่เราติดตั้งประตูบ้านยายพรนะคะ ให้แล้วเสร็จเนาะ ก็พี่ๆเขาก็ทำงานของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ให้โอกาสพี่เขาลงคลิปนะคะ จะได้ทันพวกเรานะ ช่างพงกับลุงนี้ก็ติดประตูนะคะ ให้ยายพรไปเลยนะ พี่เอก แล้วก็พี่ไทโซ่แอนไนนะ ทำงานภารกิจของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการเป็นช่างไฟนะพี่น้องนะ เกือบขายหน้าพี่น้องสำหรับไฟฟ้าของยายพรเนาะ มันไม่ติดหนึ่งดวง
แม่ต้อย ซ่อมซาสู้เลยเนี่ย
ว่า อย่าสอนหนูผิดผิดถูกถูกๆนะ
จะคงเราติดประตู ตอนนี้กำลังจับประตู
พี่ไทโซกำลังเข้ามาเป็นพระเอกในเฟรมนะพี่น้องนะ
ไปกำลัง
มันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
อาบังครับ
ตอนนี้เป็นอาบังหนึ่งนะคะอาบังสองกำลังนั่งลงคลิปตัดต่อคลิปนะคะ
ของ FC นะครับทุกท่านก็ขอ
เอาปิดจ้าเอล่ะบัดนี้ ได้บ่
ทีมสีหายนะครับผม
โอเคแม่นบ่
จะอาสาทำความดีให้กับสังคมต่อไปนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ รอครับรอคุณรักกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เอาช่างพงกับลุงนี้เข้าไปในห้องด้วยกันสอง
อย่าทำอะไรนะอย่าพี่เจน
คน
มือจับของ
มือจับอยู่ในกล่องบอกอยู่รถใน
ก่อนนั้นนี้
โอ้พี่น้องเอ้ยเราก็หันไปทางใหม่เนาะพอมาต่อยกำลังไปเข้าห้องน้ำนะ เสียงชัดแจ๋วเลยนะ เสียงพูดเดี๋ยว
แต่ฟังไม่รู้เรื่องอะแต่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ฟังไม่รู้เรื่อง
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ ก็ FC คอมเมนต์มาอยู่เนาะว่า ลืมติดประตูให้
ไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมค่ะ ติดแล้ว
ก็ให้เห็นกันจะๆเลยนะ FC นะฮะว่าเราติดตั้งประตู เดี๋ยวจะเชื่อมนะนะคงเชื่อมเลยเนาะ เดี๋ยวเชื่อมประตูเลยทีเพราะว่าเดี๋ยวกลัวไปนานๆไปมันจะหลุดเนาะ เราก็เลยจะเชื่อมให้มันแบบสนิทไปเลยนะ FC นะฮะ
ไหนๆจะเชื่อมนะ ประตูของเรานี่มันทันสมัยเนาะไอ้นายเนาะมันคงทนถาวรเนาะมันแข็งแรงนะพี่น้อง
คือฝั่งนี้เป็นไม้เราก็ยิงใส่ไม้ ส่วนฝั่งนี้เป็นเหล็ก
แล้วก็ยิง
เรายิงสกรูใส่เหล็กแล้ว แต่ว่าเราจะเชื่อมเพิ่มอีก
เชื่อมเหล็กใส่
เพื่อในอนาคตมันจะได้ไม่บานพับมันจะได้ไม่ประตูมันจะได้ไม่เอ็นลง
ไม่แงะไม่แงะ
เราเผื่อในอนาคตนะ
ประตูมันจะได้ไม่แงะลงมา
อันที่จริงมันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ แต่ว่าเราจะเชื่อมบานพับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันแข็งแรงแล้วก็มั่นคงแล้วก็อยู่ได้นาน 40-50 ปีอะสบายไม่มีประตูไม่ตกอะ เพราะฉะนั้นบ้านดีกว่าบ้านผมอีกประตูบ้านผมปิดไม่ได้นะพี่น้อง ปิดไม่ได้
เนี่ยครับผมก็
ประตูห้องน้ำก็
เออ ปิดไม่ได้ในบ้านผมอ่ะผมให้ช่างเขาแก้ไขอยู่แต่ผมทำเป็นไหมผมก็ทำเป็นแต่ว่าผมจ้างเขาทำแล้ว เขาต้องทำให้ผมดีเนาะ เออไม่พูดเยอะนะ FC
น้องเยอะ ไปภูเขาไปที่ไหน ไปเลย
ทำไมดอกไฟมันออกมาแรงแท้
ไฟมันแรงอ่ะนะ
มันก็จะเลื่อมๆตาหน่อยนะคะโอเค
รับรองไม่มีหลุด ก็ เป็นเอ็นเป็นเอ็น เป็นอัน FC โอ้ยลิ้นขัดกันนิดหน่อยนะ
เป็นอันว่าสิเสร็จสิ้น
เป็นเอ็น เดี๋ยวผมก็ ลองทดสอบปิดประตูดูเนาะ ใน FC ว่าจะดีหรือไม่ดี มันร้อนอยู่เนาะท่านพงศ์ ก็ คนตัดร้อนเลยเนาะ จ้า
ไป เดี๋ยว
ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้น
มีคนซื้อ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่ถอดแว่นกันมองไม่เห็นเลย
อืม
ยังคงเป็นตัวแทนแล้วเลยนั่นน่ะ
ได้เอดิ
เฮ้ยเดี๋ยวยัง เหลือ หูจับกับ ล็อกกรอน
เหลือกรอน
นี่ หูจับกับกรอนยังไม่เสร็จนี่หว่าต้องเอาอีกคลิปอีกแล้วเก็บไว้ก่อนนะพงษ์อย่าเพิ่งใส่
ลงคลิปเสร็จก่อน
ลองคลิปก่อน มันประตู100คลิปนะ
เหมือนเต็นท์ใช่ไหม
ใช่
เต็นท์ก็พันคลิปนะพี่น้อง
ไม่น่าเชื่อนะว่าใครเป็นคนออกแบบทำเนี่ยสวยดีเนาะ
แทบไม่น่าเชื่อนะ
จริงนะคนนี้นี่ แล้วประตูไม่ติดเนาะ นะฮะ ประตูไม่ติดนะ
มันเก่งจริงๆ เนาะ
สุดยอด อ่ะ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC เดี๋ยวไปติดกลอนประตูเลยนะ
ประตูบ้านยายพรจะเป็นการเปิดเข้านะคะพี่น้อง นี่
อ่ะ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะ เราก็ไม่รอช้าเนาะนะครับ หลังจากที่เชื่อมตรงนี้นะ
มา
เมื่อกี้นะ ตรงนี้นะ ก็เราเชื่อมนะ FC กลัวว่าในอนาคตนะบานพับหรือว่าประตูมันจะ
ก็นะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมของนะ เพื่อที่จะ
เชื่อม
ใส่บาน โอ๊ย พูดไปผิดละพี่น้อง ใส่กลอนนะ มือจับนะ
ใส่
ใส่กลอนมือจับนะพี่น้องนะ ให้เรียบร้อยนะ สามารถล็อกกงล็อกกลอนได้นะ ตอนหลับนอนเนาะ นะ ก็จะได้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ จังใดจังใดก็มาให้กำลังใจหมู่เฮาแหน่เด้อค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ทั้งหลายเนาะค่ะเนาะ FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นห่วง